แม่ขาวขึ้นมาแล้วพี่น้อง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้า สิบห้าคน บวช บวชขาว สิบห้าคน ถึงเวลาแล้วพี่น้อง จักโมงแล้ววะ สิบสองโมง สาม สิบสองโมงสามสิบสี่นาทีพี่น้อง ก็สิได้เคลื่อน ก็สิได้เคลื่อนศพออก <coughs>
อย่าไปสู้ไม่ออกเด้อ
อ้าว
ขอได้ขอบ่อยากสู้ชิเจ้าได้
อืม พูนปลาขาวน้ำพูลูก
ไปนะ
เสื้อผ้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนนั่นนี่ได้นี่
เปลี่ยน เฒ่าก็ตายแก่ก่อ ถามว่าตายแก่ก่อไปบวชวัดใหญ่เนาะ อัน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 นี้ใส่เครื่องอันนี้
อืม
อันทงทงขยะดำๆมาดิ
เณร สอง สี่ หก แปด บวชเณร บวชเณรเนาะ แปด แปดองค์ บวชขาวนะสิบห้า แม่นบ่ สิบห้า อืม บวชขาวสิบห้า บวชเณร บวชเณรสองสี่หกแปดแปดแปดองค์ หลวงพ่อหกองค์ บ่น่าเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ บ่น่าเชื่อว่าป้าสิไปไวขนาดนี้
เอายังบวชจั่ว
ให้บุญเนาะ
ที่นั่งใกล้ไม่เขาก็ไม่ได้อย่าบ้านเลย แล้วงานก็งานเขา ก่อนไม่เขาเลย จากนี้
เออ มาเด้อเออบรรดาญาติพี่น้องลูกหลานเนาะทุกภาคส่วน เออขอแผ่เรือแผ่แห้งเนาะเพราะว่าจะได้เดือนตก เออของแม่เมืองเฮาเนาะเออจากเรือเข้าสู่ปราสาท เนาะ
เอามาเบิดแล้วแม่ขาวนะ
เออเอา
ออกไปไปถ่ายอยู่นอกพู้น
ถือว่าทางญาติพี่น้อง
ย่างไปถ่ายอยู่นอก
เนาะ เอออีลุงใหญ่เฮาถือต้นไปนับเพิ่นเด้อนี่เออต้นเนาะโดยโดยนี่เออเออครับตัวนี้พ่อใหญ่นี่ดอกไม้ธูปเทียนนี่ตัวที่เจ้ามัดนี่เอาไปโลดไม่ได้เพิ่นไปไว้ดอกเออบ่ให้เจ้าถือไปนำก็ได้หมอหนึ่งหมอนั่นเนาะพาเข้าไปเอาไปไว้รถพุ่นแหละเออเอาไปรถพ่อใหญ่ไปแล้วเจ้าจะเอาไปดอกมันเนาะเออเอาไปทางบอลเท้าจับทางพี่เด้อปล่อยไปทางพี่เออนี่นี่เครื่องมันอยู่บนนอนเอาไปก่อนรถนี่เครื่องให้เพิ่นนี่เป็นสังกะตกที่เอาไปก่อนเด้อบ่อยถ่าเด้อกลับมากลับมาแต่แดเอาไปก่อนรถตัวนะเออนี่นับพอเครื่องไปใส่รถเลยรถนี่เครื่องให้เพิ่นเด้อเออเป็นธงเป็นน้ำเอาไปเบิดเนาะ
เขาไปยืนอยู่ในพู
เออทำได้อันนี้ถ้าย่อแม่เด้อเออย่อขึ้นสวรรค์ได้บัดนี้เนาะเอออ่าถือว่า
อ่ะหลีกซับปะเลอเด้อหลีกซับปะเลอแม่โอ้จนสิถังหนาโคซับปะเลอกันเนาะ
เห็นแล้วก็ เออยังแต่ขับเนาะเอาเอาผักเอามาเด้อเออโอ้คำมานะขามเด้อเออเอาไปเอาไปเออนี่ไปไปรถเนาะเออ
เปิดเพลงดังๆ
เพลงยังโซ
เพลงตีลิขสิทธิ์
เอ้ยมาพี่มาพี่ผมนั่นมาพี่มาทางพี่มาทางพี่ <laughs> ผมไปทางนั้นเออเออเออเอาเข้ามาเข้ามาเนาะวันนี้นักในบัดนี้เนาะเอออาทางวงลงศพเนาะทางหวยมองเฮาเออมาใส่ในงานนะถือว่าเนาะขอขอบใจพี่น้องเฮาถูกภาคส่วน
อืม อะไรสายแดกคือไม่มีไฟมาย่อ
เออที่มาห่วงในมื้อนี้เนาะเออไปหลังที่วางเพลิง
สับเปลือกับลูกเรานี่แหละ
เออเย็นแล้วอ่ะเข้ามาเข้ามาเริ่มนี่เด้อแพ้เหือแพ้แห้งอีกเนาะอย่าเผาอย่าเผาคุณไงเข้ามาหลายๆคนก่อนเออทีมงานเนาะ
ไปใส่แล้วบักแหล่นะ บ่แมน
อ่ะช่วยกันช่วยกันเด้อนักหนาช่วยได้อ่ะอย่าเผาเด้ไปรอดบ่ไปรอดบ่อ่ะเข้ามาเข้ามาช่วยกันเนาะนักเลยนักเลยเออเอา
ได้อีบ่คือบ่เอิ้น
การกอกการกล้วยเอาไปให้มันเบิด
เออเอา
อย่าเรียกกันกล้วยเด้อ
เอาเอาเอาไปทางไหนมันนี่เว้าถือกัน
ไห
เออ
โอ้
เออไปไปไปนี่เนาะอย่าเป้า
เอาไปน้ำได้อันนั้นนะกล้วยนั่นทอนกล้วยนั่น
กับทูบเทียนนั่นแหละเอาไปโหลดปุ๊บ
ยายงงมึงอย่ามาบัง ยายงง พอลงศพหมองวินแล้วก็ล้างบ้านพี่น้องแก้เคล็ดนี่ เอาน้ำล้างแก้เคล็ด เทียนยังบ่ได้ไปอยู่ ไผบัดนี้ไผสิเอาเทียน ซุย ไอ้บ่หาได้สิได้กินได้สิได้ม่วนบ่ ไม่ต้องหาน้ำจะได้กินได้ม่วน
แล้วสิงายตกโหลด
มุม
มุมลง ดังกันมาเลยหมอมุมลงเดี๋ยว
คนมาหลายอยู่ป่าพี่ คนอยู่เฮือนบ่ค่อยหลาย โอ้เขาไปห้างไอ้ปู่ ไป ไปห้างไอ้ปู่ มาฮอดป่าผัดคนผัดหลายแหน่พี่น้องเอ้ย เอาเพิ่นเข้าพิธีตั้งแต่เฮิง
หืม
เพิ่นเข้าพิธีตั้งแต่เฮิง ซุเราพากันยืนจนเทินอยู่ อืมคือแมว <laughs> คำแมวอีกต่างหาก <laughs> สูเป็นไผบ่ <laughs> เอานะแม่ <coughs>
พวกนี้
หยัง
หมอกับหวดกับคก
อ้าว หวด หวดเพราะคือบ่จูด หวดพ่อใหญ่อ้อมบ่ซุนี่ นี่ใด อ้าว
อันนี้บ่คุมแล้ว
สูไปปะไว้ให้เลานึ่งข้าวบ่ <laughs> เฮ้ย มึงแนมเห็นอีแม่สอนอยู่ พี่น้องป้องปาย ไผตั้งแต่เข้าไปในงานเห็นอีแม่สอนเทื่อเดียว สูไปเห็นแม่กูแหน่
ตอนนั้นเห็นแล้วย่างออกมาอยู่
สู ไผเห็นแม่กู
วันที่ส่วน
บ่ เห็นอีแม่สอนอยู่ หึ
ไม่โซนอยู่ทางผูก
โอ้
เออ จั่งว่าแม่นบ่จัก
กูเห็นเราออกมาตั้งแต่ยังบ้านอาศพออกมา
ไส
ทางบนหมอไก่
อืม
เสือซีอิด ซอน แม่ชอน
ไส นางนั่งอยู่พู้นบ่
นี่เนี่ยปลาแมวบังไงอยู่นะ
โพดเด้อ
ถูกต้มหมอ จะเอาน้ำ บ่
โคกหม้อหวด หม้อนึ่งพร้อมแล้วน่ะ
หมอหมอน้ำ เออเออเดือนปนให้กูหน่อยแก
ยังให้เลามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เนาะสู
แหน
<coughs> วางดอกไม้จันทน์พี่น้องบัดนี้ โอเค พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ละ